ชอบกันมากเหรอคะลูก นี่มันคืออะไร อันนี้ อันนี้มันคือหนูปลอมค่ะ เด็กคนนั้นเลยเลียตัวทำความสะอาดตัวให้เสร็จก่อนน่ะ ไม่เช็ดตัวให้แล้วเช็ดตัวให้แห้งอีกทีปะ ไม่เช็ดเปียกให้แล้วพวกหนูก็เช็ดแห้งเอาเอง นะไอ้ มีการบอกไอ้ตัวนี้น่ารักหนูน่ารักทุกตัวแหละ อืม อืม อ่ะ เจเล่นเล่นปลอกคอพวกหนูน่ะที่แม่ถอดน่ะ อ๋อ เอาเล่นเองค่ะ ถือมือถือข้างเดียวไม่ถนัดเลยลูก ไม่ต้องถือข้างขวาไม่ถือข้างซ้ายไม่ถนัดเลยของเล่นพวกหนูเนี่ย ไอเด็กคนเนี้ยเด็กคนนี้ฉลาด หนูแอบไปดู ไม่ได้แอบหรอกเดินท่องๆไปนี่แหละ หนูชอบไปดูแม่เวลาแม่เข้าห้องน้ำ แม่ทำอะไรหนูก็จะคอยมองใช่ไหม หนูจะคอยนั่งมองเลยนะ นั่งแช่น้ำก็ยังทำเลยเด็กคนเนี้ยเด็กคนเนี้ยไอตัวขาวเนี่ยโอ้ย <laughs> อ่ะรีวิวรีวิวหนูปลอมให้เขาหน่อย ซื้อมาจากที่ไหน Shopee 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 อืมชอบกันมากเลย Shopee Shopee อ๋อ แม่ว่าแม่ แม่ขายของเล่นเด็กเหมียวดีปะของกินของใช้เด็กเหมียวดีปะ ถ้าจะลุ่งเนาะลูกเนาะ อายอาย ของเล่นเด็กเหมียวดีปะโอ้ยไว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 อ๋อ